กฎหมาย Stablecoin กำลังผ่านธนาคารกลางทั่วโลกเริ่มทดลอง Smart Contract และ Eric Trump ออกมาหนุนคริปโตชัดเจนงานนี้เดือดแน่ๆนะครับอย่ากระพริบตานะ สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่จะพาเพื่อนเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและ Macro Economic ครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินการลงทุนนะโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ เริ่มกันที่ข่าวใหญ่ในสัปดาห์นี้เลยนะบริษัทคริปโตยักษ์ใหญ่อย่าง Galaxy Digital ของไมค์ โนโวแกลนนั้นเนี่ยเข้าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาจดทะเบียนอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์โทรอนโตในแคนาดานะแต่ตอนนี้ย้ายเข้ามาเล่นในเวทีใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอเมริกาเริ่มเปิดรับคริปโตมากขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะเมื่อแรงกดดันจากฝั่งการเมืองอย่างเกนสเลอร์ วอลเลนหรือไบเดนเริ่มลดน้อยลงนะครับนักลงทุนเริ่มมั่นใจธุรกิจเริ่มขยับและวงการนี้กำลังไปได้ไกลกว่าที่คิดด้วยนะ พูดถึงฝั่งอเมริกาแล้วเนี่ยอีกประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างมากในช่วงเวลานี้คือร่างกฎหมาย Stablecoin หรือที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Genius Act นะครับซึ่งกำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการพิจารณาในสัปดาห์หน้าโดยวุฒิสภาบิล แฮงเกอร์ตี้นะจากพรรคริพับลิกันนะครับ และคริสเตน กิลลิงแบสจากเดโมแครตนั้นเนี่ยได้ออกมาแถลงชัดเจนนะว่าพร้อมที่จะสนับสนุนและผลักดันให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านให้ได้นะภายในไม่กี่วันข้างหน้านะซึ่งนั่นก็แปลว่าทั้งสองพรรคการเมืองใหญ่ในสหรัฐอเมริกากำลังร่วมมือกันในประเด็นคริปโตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองอเมริกันนะครับ Genius Act นั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกฎหมายธรรมดานะแต่มันคือหมุดหมายสำคัญนะที่จะปฏิวัติระบบการชำระเงินของโลกยุคใหม่เป้าหมายของกฎหมายนี้คือการทำให้ Stablecoin ถูกยกระดับนะให้เป็นสื่อกลาง การชำระที่ปลอดภัยนะครับการชำระเงินที่ปลอดภัยโปร่งใสตรวจสอบได้และได้รับการรองรับอย่างเป็นทางการจากทางภาครัฐนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายการเงินของสหรัฐอเมริกา ทั้งยังสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานรายย่อยสถาบันการเงินและนักลงทุนจากทั่วโลกด้วยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือร่างกฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ย ยังมีจุดประสงค์เพื่อรักษาความเป็นผู้นำของดอลลาร์สหรัฐในเวทีโลกด้วยนะโดยเฉพาะในยุคที่การเงินแบบดิจิทัลกำลังมาแรงรัฐบาลสหรัฐมองเห็นแล้วนะครับว่าหากไม่รีบกำหนดมาตรฐาน ทางกฎหมายตั้งแต่ตอนนี้ประเทศอื่นๆเช่นจีนหรือยุโรปอาจเข้ามามีบทบาทแทนในฐานะผู้นำของระบบการเงินดิจิทัลโลกได้นะครับซึ่งจะกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจและอิทธิพลทางการเมืองของสหรัฐในระยะยาวด้วยนะ นอกจากนี้การผ่านกฎหมายนี้นั้นเนี่ยยังจะช่วยเพิ่มความต้องการนะครับของ ตัว เงินสหรัฐอเมริกานะครับของพันธบัตรนะสหรัฐอเมริกาอย่างมากด้วยนะเพราะหนึ่งในข้อกำหนดสำคัญของ Stablecoin ที่ออกมาตาม Genius Act คือต้องมีการสำรองแบบ1ต่อ1นะด้วยสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับเช่นพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาซึ่งหมายความว่าทุกครั้งที่มีการออก Stablecoin จะต้องมีการซื้อพันธบัตรรองรับนะส่งผลให้เม็ดเงินไหลกลับเข้ารัฐบาลโดยตรงนะครับดันค่าเงินดอลลาร์ให้แข็งขึ้นและสร้างความมั่นใจต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับในสายตานักลงทุนต่างชาติด้วยนี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของวงการคริปโตนะแต่เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การเงินระดับชาติและสัปดาห์หน้าคือช่วงเวลาชี้ชะตานะว่าดอลลาร์จะสามารถเข้าสู่ยุคดิจิตอลได้อย่างสง่างามหรือไม่นะครับ พูดถึงเรื่องของภาครัฐแล้วนั้นเนี่ยมาต่อกันที่ข่าวเด็ดจากฝั่งธนาคาร กลางนะธนาคารกลางสหรัฐนะเฟด นิวยอร์กนะครับจับมือกับ Bank of International Settlement หรือ BIS นะครับเริ่มทดสอบการใช้งาน Smart Contract นะเพื่อทดลองรูปแบบการดำเนินนโยบายการเงินแบบ Tokenization หรือการแปลงสินทรัพย์ทุกอย่างให้อยู่ในโลกแบบดิจิตอลนะครับโดยพวกเขาเรียกโครงการนี้ว่า Project PIN นะ ผลการทดลองเบื้องต้นนะบอกว่าน่าสนใจมากนะ Smart Contract สามารถทำให้ธนาคารกลางเพิ่มหรือลดอัตราดอกเบี้ย หรือปรับนโยบายการเงินในสภาพแวดล้อมแบบ Tokenize ได้ทันทีแบบเรียลไทม์นะครับ ความยืดหยุ่นสูงมากนะและแน่นอนนะครับว่าถ้าโลกนี้เข้าสู่ยุค Stablecoin แบบเต็มตัวกลไกพวกนี้จะเป็นหัวใจสำคัญนะที่ทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าได้อย่างแม่นยำในยุคของบล็อกเชนนะครับ อีกข่าวหนึ่งที่ เชื่อมโยงกับตัว Stablecoin โดยตรงก็คือตัว USD1 ของ World Liberty Finance นะครับซึ่งตอนนี้ เชื่อมต่อหลายบล็อกเชนเข้าหากันแล้วนะผ่านเทคโนโลยี CCIP ของ Chainlink ทำให้สามารถโอนข้ามเชนได้อย่างปลอดภัยแถมตอนนี้มูลค่ารวมในตลาดของ USD1 ทะลุ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าระบบ Stablecoin ไม่ใช่แค่จะมาแล้วนะ แต่มาแล้วจริงๆนะและกำลังโตแบบ ก้าวกระโดดด้วยนะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะอีริกทรัมป์นะลูกชายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยออกมาพูดกลางเวที Consensus ที่โทรอนโตนะครับ ว่าธนาคารใหญ่กำลังทำพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะเพราะพวกเขา ต่อต้านคริปโตนะครับเขายังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ธนาคารใหญ่ทั้งหลายพยายามล็อบบี้นักการเมืองอย่างอลิซาเบลนะครับ วอร์เรนแกรี่เกนเซอร์นะให้ต่อต้านคริปโตอย่างเต็มที่นะเพราะกลัวเสียอำนาจในการควบคุมระบบการเงินนะครับแต่ในขณะที่พวกเขากำลังพยายาม ดันกำลังพยายามปิดระบบนะ ตัวเอง แต่ขณะที่พวกเขากำลังพยายาม ดันระบบปิดนะของตัวเองอยู่เบื้องหลังนะครับ โลกกำลังวิ่งเข้าสู่ระบบเปิดแบบ Decentralized อย่างที่ JP Morgan ต้อง ยอมปรับมาใช้ Public Blockchain กับ Ondo นะครับในการทำธุรกรรมพันธบัตรรัฐบาลยิ่งตอกย้ำว่า Open Blockchain คือทางรอดของอนาคตนะไม่ใช่ระบบปิดที่ เราควบคุมไม่ได้นะครับ และส่งท้ายวันนี้นะจากข้อมูลจาก Coinbase นะครับว่าตลาดคริปโต lending หรือการกู้ยืมคริปโตกำลังคึกคักนะสุดๆนะครับ แค่แพลตฟอร์มของCoinbase นั้นเนี่ย มียอดกู้ทะลุ 200 ล้านดอลลาร์แล้วนะจากแค่ 2 สัปดาห์ก่อนยังอยู่ที่ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะนี่แสดงถึงความต้องการของตลาดอย่างแท้จริงนะครับแต่แน่นอนนะว่าเราต้องไม่ลืมบทเรียนในอดีตนะจากเหตุการณ์ FTX Celsius BlockFi นะทุกอย่างต้องมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยการตรวจสอบและความโปร่งใสนะครับซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าแพลตฟอร์มอย่าง Coinbase กำลังถูกท้าทายนะครับ กำลังทำให้ถูกทางและถ้าทำสำเร็จโลกคริปโตจะสามารถเชื่อมต่อกับโลกการเงินจริงได้แบบไร้รอยต่อนะเช่นใช้กู้ซื้อบ้านหรือจ่ายค่ารถผ่านระบบ Lending บน Smart Contract ได้เลยในอนาคตนะครับ ก็ยังน่าจับตามองนะสัปดาห์หน้านะโดยเฉพาะในเรื่องของกฎหมายนะครับตัว Stablecoin นะที่สหรัฐอเมริกานะครับว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่คงจะสร้าง แรง ผันผวนนะให้กับตลาดคริปโตอยู่ไม่มากก็น้อยเลยนะครับ แต่ตัว Bitcoin เองก็ยังสามารถยืนอยู่เหนือ 100,000 เหรียญได้อยู่นะตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ที่ประมาณสัก 13,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ก็ยังเรียกว่า มี pattern นะที่ทำ จุดสูงสุดที่ต่ำลงนะครับและทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นเหมือนกันนะครับสู้กันระหว่าง มี กระทิงนะครับกับหมีอยู่นะ ก็ขดๆนะครับอยู่ประมาณที่ channel ตรงนี้อยู่นะครับสำหรับตัวคริปโตนะ ถ้าดูตามนี้เนี่ยจุดตัดนะจะอยู่ที่ประมาณวันที่ 22 เดือนพฤษภานะครับ ว่าจะไปทางไหนนะจะขึ้นนะครับจะวิ่งขึ้นไหมนะหรือว่าจะ ตรงถึงตรงนี้แล้วเนี่ยจะวิ่งขึ้นไหมนะครับหรือว่าจะย่อตัวต่ำลงนะ หรืออาจจะต้องมาลุ้นกันว่าจะเบรกหรือว่าจะเบรกทะลุนะครับทั้งแนวต้านและแนวรับตรงนี้ ได้ก่อนนะได้ก่อนจุดตัดนี้หรือเปล่านะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับสำหรับภาพรวมของตลาดคริปโตก็อย่างที่เพื่อนเห็นหน้าจอนะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ยัง เคลื่อนไหว ขึ้นลงนะด้วยตัวเลขเปอร์เซ็นต์หลักเดียวอยู่นะ ก็ท่านเพื่อนดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแปลว่าเราเป็นสายคริปโตด้วยกันจริงๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้ด้วยนะเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารและข้อมูลเด็ดๆจากช่องนะครับ เราคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ